สวัสดีครับกลับมาพบกับบอมนะครับจาก Image Head Channel นะครับก็คลิปที่แล้วนะครับได้รีวิวนะครับผู้เฒ่าเต่ามูเทนนะครับหรือว่าผู้เฒ่าเต่านั่นเองจากเรื่อง Dragon Ball Z นะครับเป็นงานอิจิบันกุจิจับฉลากนะครับคราวนี้ก็มาเป็นคิวของคุริรินบ้างครับเป็นงานจับฉลากเหมือนกันหรือว่าอิจิบันกุจินะครับตัวนี้ก็ได้รามาในราคาเท่ากันนะครับตอนที่ pre-order มาก็ประมาณพันต้นๆนะฮะ เพราะเป็นงานจับฉลากก็ราคาจะสูงกว่างานทั่วไปนิดนึงครับตัวนี้เป็นงานแมวเขียวนะครับน่าจะเป็นล็อตไต้หวันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับโดยรวมรอบกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ไม่มีลูกเล่นอะไรมานะครับเหมือนผู้เฒ่าเต่าจะมีหัวมาให้เปลี่ยนสามหัวใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น body อย่างเดียวนะครับแล้วก็เหมือนยืนทำหน้าโกรธอยู่นะครับ อ่าด้านข้างก็ประมาณนี้เป็นงาน Masterlise เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าส่วนสูงเนี่ยจะสูงกว่าผู้เฒ่าเต่านะครับผู้เฒ่าเต่าเหมือนจะ สิบห้าจุดห้า เซนมั้งอันนี้คุริรินเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า นะครับก็สูงกว่าหน่อยนึงโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยครับ นี่ครับก็ unbox ออกมาก็จะไม่มีอะไรนะครับจะมีแค่สอง part เท่านั้นเองจะมีเป็น body กับฐานน้ำแข็งเพื่อล็อกเท้าให้ยืนได้นั่นเองนะครับเราก็มาดูกันกัน สองอย่างครับ อ่านี่มาดูใกล้ๆกันนะครับ เป็น คุริรินนั่นเองนะครับก็เป็นเพื่อนซีนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนคนแรกๆของซุนโงคูเลยนะครับซุนโงกุลของพระเอกของเรื่อง Dragon Ball Z นั่นเอง นะครับรายละเอียดทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับเริ่มจากใบหน้านะ นี่ก็เป็นหน้าที่แบบว่าโกรธนะครับ ตัวนี้เหมือนจะมีการลงเงาขึ้นมานะครับสำหรับตรงเสื้อผ้านะรายละเอียดของเสื้อผ้ากับของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีการลงเงาเข้ามาซึ่งต่างจากตัวผู้เฒ่าเต่านะครับมันผู้เฒ่าเต่าผมว่างานยังไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับที่เป็นงานอิจิบันกุจินะ นี่ดูเสื้อผ้านะครับรอยยับ texture อะไรพวกนี้นี่เป็นอะไรเนี่ยตำหนิเหรอ ออกนะครับเป็นเหมือนเศษอะไรติดไม่รู้ เนี่ยรอยยับของกางเกงก็อันนี้ก็จะเป็นมาในชุดของสำนักเซียนเต่านะครับเป็นชุดที่คุ้นตานะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคน ก็เป็นชุด ที่โงกุลใส่นั่นเองนะใครอยู่สำนักเซียนเต่าก็จะได้ชุดอันนี้นะเป็นเครื่องแบบของสำนักนั่นเอง ก็จะมี อ่าเรียกอะไรปอกปอกแขนอะที่ใส่ข้อมือนะครับซึ่งโงกุลก็ใส่เหมือนกันก็เป็นเครื่องแบบเดียวกับซุนโงกุลนั่นเอง นี่รองเท้าก็จะเป็นมาแบบรองเท้ากังฟูนะครับ แต่รองเท้านี้มีดอกยางนะ ของพวกเราเต่าไม่มีดอกยางนะเหมือนงานนี้ละเอียดกว่าเยอะเลยคือไงเอาเอางบไปลงทุนกับหัวที่เพิ่มมาหรือไงเลยแบบว่ารายละเอียดจะไม่สู้ตัวตัวนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่านี่ก็คือโลโก้ของนักเซียนเต่าอ้าวมีตำหนิด้วยเสีย เสียดายเลยนะครับตัวนี้ได้มาแบบมีตำหนิเห็นไหมเป็นรอยขีดดำมาถึงกลางหลังตรงนี้ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าเรื่องของตำหนิเนี่ยเราเลือกไม่ได้นะว่าตัวไหนจะมีตำหนิหรือไม่มีตำหนินะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมวทองแมวเงินหรือล็อตอะไรก็แล้วแต่ บางทีแมวทองก็มีตำหนิได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ว่าจะได้ตำหนิหรือไม่ได้ตัวที่ perfect มานะด้านหลังก็นี่นะครับ สำหรับรอยยับ texture ของเสื้อผ้าก็ทำออกมาได้ดีเลยนะฮะมีการไล่เงา ทำให้ ดูสมจริงมากขึ้นนะครับสำหรับ เครื่องแบบหรือว่าชุดนั่นเองเนี่ยเห็นไหมเห็นกล้ามไหมด้านข้างอะไรเงี้ยลงเงานะครับ เพื่อเพิ่มความอ่าเพิ่มมิติ ให้กล้ามเนื้อมันดูชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนตรงหัวก็เหมือนของผู้เฒ่าเต่าเลย มีรอย ของพลาสติกของตัว พี วี ซี ที่ประกบกันนั่นเองนะครับ มีรอยนิดนึง ก็งาน พี วี ซี ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไหนลองดูทีว่ายืนได้ไหมอ่ายืนได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ฐานน้ำแข็ง ก็ยืนได้นะเขาจะแถมกับตัวฐานน้ำแข็งมาให้เพื่อ ล็อกเท้านั่นเองฝั่งไหนเอ่ยฝั่งขวานั่นเอง นี่ ล็อกเฮ้ยทำไมล็อกแล้วยืนไม่ได้ล่ะ อ่า นี่นะครับประมาณนี้ คือตัวนี้ก็ไม่ต้องมารีวิวอะไรมากเลย เพราะว่าเป็น body เต็มๆมาเลยนะไม่ต้องไม่ต้องมีชิ้นส่วนที่ถอดแยกหรือว่าชิ้นส่วนประกอบอะไรแบบนั้นนะฮะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่ใส่มันจะยืนง่ายกว่าอีกเนี่ย ไม่ใส่ยืนง่ายกว่าด้วย เอามาทำไมไม่รู้ ใส่เลยปุ๊บเหมือนมัน พอเราใส่เหมือนทำให้ตัวมัน เนี่ยมันกระดกกระเดกขึ้นไปหน่อย นะครับ แต่ถ้าล็อกดีๆก็กดกดลงมาก็ได้ก็ได้อยู่ ไหนดูดิว่าสิบเจ็ดเซนจริงๆป่ะ วัดเลยดิ ก็ประมาณนั้นนะเออสิบเจ็ดจุดห้าเป๊ะเลย เนี่ย อันนี้สิบห้าใช่ไหมสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับ ก็สิบเจ็ดแล้วก็เหมือนเลยมานิดนึงครึ่งเซนนะครับ ก็พอดี ความกว้างก็ประมาณนะครับ หกเซนนะครับหกเจ็ดเซนนะความกว้างวัดจากไหล่ชนไหล่นะ ไม่ได้วัดจากปลายเท้า นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรรีวิว <laughs> ก็มาแบบ ทั้งตัวทั้ง body นะครับ แต่ว่าเป็นงานที่สวยนะ เพราะว่าผมก็พยายามจะเก็บอ่าทุกๆตัวละครของแต่ละเรื่องที่เคยดูนะ อย่างดราก้อนบอลเนี่ยผมยังไม่มีคุริริน ผมก็เลยสั่งมา pre-order นะครับ ให้ pre-order สั่งมาเพื่อรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆของคุริรินกันเลยครับ ครับก็ได้ดูกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวนะครับคุริรินจากเรื่องดราก้อนบอล Z นะฮะตัวนี้เป็นงานอิจิบันกุจินะครับหรือว่างานจับฉลากนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรรีวิวมากเลยนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกเพราะว่ามาแบบ full body แล้วเต็มๆเลยไม่ต้องประกอบอะไรนะครับแต่ว่าลักษณะรายละเอียดอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคุริรินเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็น่าเก็บแต่ว่าผมว่าถ้าเทียบกับราคาอาจจะแรงไปนิดนึงนะฮะซึ่งตอนนี้ราคาน่าจะลงแล้วแหละตอนผม pre ไปมันเดี๋ยวนี้ราคา pre-order มันมันแพงกว่าตอนของออก <laughs> งงเหมือนกันนะฮะ ก็จุดประสงค์ที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูก็เผื่อว่าใครอยากจะซื้อตัวนี้ใครอยากตัดสินใจที่จะซื้อจะได้มาเห็นของจริงก่อนนั่นเองนะฮะว่าตัวนี้ตัวจริงรายละเอียดเป็นยังไงส่วนสูงเท่าไหร่นะครับสีเสือรายละเอียดเป็นยังไงบ้างก่อนที่เราจะไปซื้อถ้าเห็นเห็นคลิปผมอย่างเงี้ยปุ๊บก็จะได้รู้ว่าตัวจริงมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับการ ที่เอามารีวิวเพื่อนๆเนาะจะได้รู้ว่างานพวกนี้มันเป็นยังไงก่อนที่จะไปตัดสินใจซื้อนะครับครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง Image Head Channel นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเองแล้วก็มีเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Image Head ที เอช นั่นเองนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อมาพูดคุยกับของเล่นหรือว่าของสะสมอะไรต่างๆกันได้นะครับยังไงวันนี้ก็สั้นๆเลยนะครับขอลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ